พี่ฝนรู้หรือเปล่าว่าในเมืองซากุระของเราเนี่ยมีตำนานเกี่ยวกับ สเลนเดอร์แมนด้วยนะ
อะไรไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย สเลนเดอร์แมนคืออะไรหรอ
สเลนเดอร์แมน สเลนเดอร์แมนก็คือชายตัวสูงๆหน้าขาวๆใส่สูทสีดำนะดิ
ฮะชายตัวสูงๆหน้าขาวๆใส่สูทสีดำงั้นเหรอ
เบอ ฮะ
โบยังสงสัยเลยอ่ะเนี่ย
เบอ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 อะไรของโบ โอ้ยโบบอกว่าพี่เอกขี้โม้
เออพี่เอกขี้โม้ชะมัดเลยแล้วมาพูดอะไรตอนกลางคืนเนี่ยดูดิ
อืมก็ตำนานนี้มันมีจริงๆนี่นา
แต่ว่ามันควรพูดตอนนี้ไหมเนี่ยมันมืดตึ๊บแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์ออกมานั่งชมวิวทิวทัศน์ตอนกลางคืนมาพูดทำไมเรื่องผีเนี่ยฮะ
เอาหน้า
เออ
อ่าฮะ
เออ พี่จอดตัวอะไรอ่ะ
นั่นตัวอะไรอ่ะ
หนีแล้วหนีแล้วหนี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 
รีบวิ่งเร็วมานี้ มันตามมาแล้ว
ตามมาหรือเปล่า
มันไม่ไม่ได้ตามมาแล้วนะ
พี่จอดพี่จอดมานี่รู้สึกว่ามันจะหายไปแล้วอ่ะ
หรอถ้ามันหายไปแล้วเรารีบหนีกลับเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
พี่จอดนี่มันตัวอะไรอ่ะทำไมทำไมตัวมันสูงขนาดนี้อ่ะ
ไม่รู้ น่ากลัวชะมัดเลยหนีเร็ว
อันนี้ หนีหนีไปทางไหนอ่ะ
หนีมาทางนี้ตามมานี่เร็วมานี่เร็วเข้า
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ตัวอะไรน่ากลัวชะมัดเลยเร็วเข้าเร็วเข้า
มานี่จะวิ่งไม่ไหวแล้วอ่ะ
อีกนิดเดียวจะถึงบ้านเราแล้วนะ มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้
ช่วยด้วย
ถึงแล้วถึงแล้วเราถึงบ้านแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านปิดประตูเลย
ไปเร็วไปเร็วไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จะดูแลเราเอง
เข้าบ้านแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวนั้นคงคงไม่ตามเรามาแล้วใช่หรือเปล่า
เฮ้อ เฮ้อ น่าจะใช่นะพี่ว่า
พี่พี่จอร์จปิดประตูหรือยังอะ
ปิดแล้วไม่เป็นไรแล้วล่ะนะ
ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไม่มีใครตามเรามาแล้วอะ
พี่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะค่อยออกไปหาคนมาช่วยดีกว่า
อย่าออกไปเลยพี่จอร์จมันน่ากลัวเกินไป
ไม่เป็นไรหรอกมาอะเฮ้อฮะเฮ้อเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะมานีหายไปได้ยังไง แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยเออเออทำยังไงดีล่ะแล้วอยู่ดีๆหายไปได้ยังไงหรือว่าหรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวเมื่อกี้นี่แน่เลยทำยังไงดีฉัน ฉันจะทำยังไงฮะเดี๋ยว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 ต้องไปตามตำรวจคุณตำรวจครับ คุณตำรวจ เฮ้ยทำไมในป้อมตำรวจไม่มีใครอยู่เลยมีแต่รถโล่งไปหมด เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คุณตำรวจครับ แย่แล้วคุณตำรวจไม่อยู่สักคนหนึ่งเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำยังไงอะ คนแถวนี้ก็ไม่มีเลย งั้น งั้นไปหาพี่เอกกับพี่ฝนดีกว่า ยังไงเขาก็เป็นตำรวจนี่นาพี่เอก พี่เอกไม่อยู่พี่เอกไปไหนพี่ฝน งั้นตามพี่ฝนก็ได้ อยู่ไหนเนี่ย พี่ฝน เปิดไฟอยู่นี่นะ ทำไมถึงไม่อยู่ในบ้านล่ะฮะ เจอแล้วนั่นพี่เอกกับพี่ฝนนี่นะ พี่เอกพี่ฝน
ได้ยินเสียงใครเรียกเนี่ย
ไม่รู้ดิพี่ฝน พี่เอกพี่ฝน
เอ้าจอร์จนี่นา
ใช่แล้วมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วครับตอนเนี้ย
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดเกิดเรื่องอะไรเหรอ
คือว่าเมื่อกี้อ่ะผมกับมานีอ่ะเล่นกันอยู่ที่สวนสาธารณะกำลังจะกลับบ้านมีผู้ชายใส่สูทตัวสูงหน้าขาวตามเรามา
อะไรกันจอร์จเดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกว่าตัวสูงหน้าขาวเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกเหมือนเหมือนเหมือนที่พี่เอกพูดเลยอะ
เออไม่แน่เหมือนกันนะ
โอ้โอ้ไม่ต้องร้องนะจอร์จไม่ต้องร้องนะ
อ้าวแล้วตอนนี้มานีไปไหนอะจอร์จคือว่ามานีอยู่ดีๆก็หายไปอะครับ
หายไปเหรอ
ใช่แล้ว
แล้ว แล้วแล้วแล้วหายที่ไหนอะ
หายตอนที่ผมเข้ามาในบ้านแล้วกำลังยืนคุยอยู่อะ
ในในบ้านงั้นเหรอเอาเอาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่จะไปช่วยดูให้ที่บ้านก็แล้วกันนะเออไม่ต้องร้องไม่ต้องตกใจไปนะใจเย็นๆก่อนนะ
อืม ขอบคุณครับ
เออเออโบ้ปุ๊กปิ๊กมาเร็วเข้า
เบอร์
มาสิปะโถเอ้ย
ให้ฉันไม่ไปได้ไหมงานเนี่ย
ไม่ได้ปุ๊กปิ๊กไม่มีใครอยู่บ้านมานี่มาเดี๋ยวฉันอุ้มนายเองมาเร็วๆเข้าสิ
โอ้โหอยู่หน้าสุดเลยคราวนี้
เอาหน้าเอาหน้าเออเออจอร์จมานี่เดี๋ยวพี่จูงมือแล้วเออจูงจูงจูงมือเฮ้ยโอ้ยกลัว
เออ แล้วแล้วแล้วจะตามมานีเจอหรือเปล่าครับเนี่ย
เจอเจอต้องเจอแน่นอนเออเมื่อกี้บอกหายที่ไหนนะ
ในบ้านครับ
ในบ้านเลยงั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงอะพี่เอกอยู่ดีๆจะหายไปได้ยังไงทั้งๆที่อยู่ในบ้านอะ
ถ้าเป็นสเลนเดอร์แล้วก็ทำได้แน่นอน
พี่เอกก็ขี้โม้ไปเรื่อยอาจจะเป็นโจรก็ได้มั้ง
โจรอะไรอ่ะถ้าหายไปโดยที่มองไม่เห็นตัวอย่างเงี้ยมันต้องเป็นต้องเป็นนั่นแน่ๆ
คิดมากนะพี่เอกเดี๋ยวไปดูที่บ้านก่อนไหนอะจอร์จหายตรงไหนอะ
ในบ้านนะครับในห้องเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอะ
อะไรอ่ะ
นั่นน่ะเห็นยัง
ใครเอาป้ายอะไรมาตั้งไว้อ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยมันเหมือนมันเป็นกระดาษอะไรเออ
เฮ้ย
อะไรอะ
อันนี้ลายมือของมาเนียครับ
ใช่ลายมือมานีแน่ใช่ไหมอะ
ใช่เลยผมจำได้เลยเขียนแบบนี้แหละ
เฮ้ยแต่ว่าพอเวลาเราเดินเข้ามาตรงนี้มันมีเหมือนเสียงอะไรบางอย่างแล้วหน้าจอหน้าจอโทรศัพท์มือถือของพี่ฝนมันแปลกๆอะ
เอ่อช่วยด้วยฉันถูกจับตัวไปฮะ
อย่าบอกนะว่ามานีเขียนเอาไว้งั้นเหรอจอร์จ
ไม่แน่ใจแต่นี่ลายมือของมาเนีย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เราจะต้องหาคนช่วย
ใครอะ
ตำรวจไง
ตำรวจไม่มีเมื่อกี้ผมวิ่งมาที่ป้อมแล้วอะ
ไม่มีเหรอ เป็นไปได้ยังไงจอร์จเอาเออใช่เอาเดี๋ยวก่อนแล้วเจ๊หายไปไหนอะ
อืมพี่เอกว่า แย่แล้วแหละ
เจ๊เจ๊ปกติจะเฝ้าป้อมตลอดนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองวิ่งไปดูในเมืองรอบๆดีกว่านะ ชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วสิจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาหรือเปล่าอ้าว เฮ้ยพอออกมาจากบริเวณนั้นทำไมหน้าจอโทรศัพท์มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
อันนี้พี่เอกไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือตอนเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็เราคงติดอยู่ในมิติของ Slender Man ซะแล้วแหละ
มิติของ Slender Man คืออะไรพี่เอกพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย
ก็เพราะทุกคนไม่อยู่กับเราแล้วไง
เดี๋ยวก่อนนะ เจ๊ เจ๊คนสวยก็ไม่อยู่อ่ะ
อืมพี่เอกว่าไม่อยู่ทั้งทั้งเมืองแล้วแหละ
เอาร้านขายของก็ไม่มีใครอยู่ เดี๋ยวนะแต่ว่าของกินยังอุ่นๆอยู่เลยเออเออเอออะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
มันมีเสียงแปลกๆด้วยพี่ฝนพี่เอกว่าแถวนี้น่าจะต้องมีแผ่นกระดาษแบบนั้นอยู่แน่นอน
แผ่นกระดาษงั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะพี่ฝนเห็นเหมือนกับดวงวิญญาณอยู่อะไรตรงนี้อ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ให้ตามหาชายร่างสูงเหรอ
ใช่แล้วครับเจ้าคนนั้นตัวสูงมากสูงกว่าพี่เอกอีก
สูงกว่าอีกเหรอ
ใช่แล้วตัวสูงมากๆเลย
มัน มันจะเป็นไปได้ยังไงพี่เอกก็สูงมากๆแล้วนะ เอ๊ะชักเริ่มแปลกๆแล้วนะเนี่ย
อืม ถ้าเป็น Slender Man ก็ต้องสูงกว่าพี่เอกอยู่แล้วแหละ
สูงกว่าพี่เอกมันมันเสาไฟฟ้าแล้วนะ
ใช่แล้วครับสูงอย่างกับเสาไฟฟ้าเลย
เฮ้ยชักเริ่มน่ากลัวเฮ้ยพี่เอกหน้าจอโทรศัพท์พี่ฝนมันยังไม่หายไปเลยอะ
พี่พี่ฝนพี่ฝน
ฮะ
แล้ววิ่งมาที่โรงเรียนทำไมเนี่ย
ไม่รู้ดิพอแบบเข้าไปสถานที่ใกล้ๆกับแผ่นอะไรบางอย่างอันนั้นอะมันจะมีแบบวุบวับวุบวับขึ้นมาแสดงว่าเราจะต้องเดินตามแผ่นนี้ไปอะ
นี่ไงเจออีกแผ่นหนึ่งแล้วเนี่ย
เขาเขียนว่าอะไรอะ
หน้าสีขาว
หน้าสีขาวโอ้โหพอหน้าสีขาวปุ๊บ ทำไมโทรศัพท์มือถือมันแบบกระพริบกระพริบเยอะขึ้นมาอีกล่ะเนี่ย
เออ จอร์จอยากจะบอกว่าเจ้านั่นน่ะหน้าสีขาวด้วยแหละ
อย่างนั้นเหรอ จอร์จดูผิดหรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับเพราะว่าเราเจอกันจังๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ พอเราวิ่งเข้าไปเรื่อยๆดูเหมือนว่า หน้าจอมันจะสั่นเพิ่มขึ้นน่ะ
อืมแสดงว่าเราใกล้เข้าถึงตัวของ Slender Man แล้วหรือเปล่า
เอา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 พี่เอกพี่ฝนเจอแล้ว
เจออะไรอ่ะ
นั่นไงข้างหลังนั่นน่ะ
อ่าทุกคนวางฉันลงก่อนฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขนยาว ขายาวเฮ้ยเดี๋ยวโบไปไหนได้โบ
เบอร์
เออเออพี่เอกดูเหมือนว่าหน้าจอโทรศัพท์ของพี่ฝนมันเปลี่ยนไปอะ
พี่เอกว่าเกิดปัญหาซะแล้วแหละนะตอนเนี้ย
เกิดปัญหามันมันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาอีกงั้นเหรอ
ก็เราเริ่มเข้าใกล้เขามากๆแล้วนะสิ
ถ้าเข้าใกล้เขามากๆเราอาจจะเจอมานีก็ได้นะ
ไอ้เจอน่ะอาจจะได้เจอแต่ว่าที่แน่ๆคือไม่มีใครได้กลับมาสักคนน่ะ
พี่เอกก็พูดอะไรก็ไม่รู้บอกมาเร็วๆ
ก็เป็นตำนานที่เขาเขียนไว้ในอินเทอร์เน็ตนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางทีบางอย่างในอินเทอร์เน็ตก็เชื่อถือไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทางนี้ดูเหมือนว่าหน้าจอมันจะสั่นเพิ่มขึ้นแล้วอะ
เออเดี๋ยวก่อนนะทำไมถึงรู้สึกขนลุกแปลกๆในนี้
พี่เอกเห็นอะไรไหมอะ
พี่เอกเห็นอยู่นิดหน่อยอ่ะ
จอร์จเห็นอะไรหรือเปล่า
จอร์จก็เห็นนะครับแต่ว่า แล้วแล้วมานีเราจะเจอมานีเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะ ต้องเจอแน่นอนจอร์จเฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูอะไรข้างล่างเปิดด้วยครับ
ประตูเปิดแล้วมันมีอะไรอยู่เออเออ
แย่แล้วพี่ฝน
ว่าไง
เนี่ยสัญญาณการมาของเขาเนี่ยชัดเจนมากเลย
ชัดเจนใส่สูทสีดำงั้นเหรอ
นี่แหละองค์ประกอบครบแล้วตัวสูงแขนขายาวใส่สูทสีดำหน้าขาว
หน้าขาวอย่างนั้นเหรอครบแล้วเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว
อย่าอย่าอย่าบอกนะว่าเขาอยู่แถวนี้เหรอ
น่าจะอยู่ใกล้ตัวเรามากๆอีกอย่างนึงอ่ะเขาวาร์ปได้ด้วยนะจะบอกให้
วาร์ปได้งั้นเอาเป็นว่าเราออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า
จริงๆแล้วตอนที่ผมตอนที่ผมไปกับมานีอ่ะเขาวาร์ปมาดักข้างหน้าพวกเราด้วยแหละ
อย่างนั้นเหรอจอร์จเดี๋ยวนะ
ใช่แล้ว
งั้นงั้นเอาเป็นว่าน่าจะเป็นเจ้านั่นจริงๆเหรอพี่เอกแบบนี้เราจะต้องต้องช่วยมานีให้ได้นะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
นั่นก็แผ่นที่ห้าแล้วนะ
มันไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
แล้วนี่ก็แผ่นที่หกแล้วด้วย
ไม่เห็นจะมีข้อความอะไรเลยอะ
อ้อมไปดูอีกฝั่งนึงดิ
โอ้นี่ไงโอ้โห
โอ้โห
เขาบอกว่าให้ ให้เราระวังอะ
ใช่เขาให้เราระวังแสดงว่าเจ้านั่นน่ะอยู่ใกล้กับเรามากๆแล้วล่ะ
แล้วใครเป็นคนเขียนกันแน่อะ
อันเนี้ยลายมือไม่ค่อยเหมือนของมานีแล้วอะครับ
ไม่เหมือนของมานีแล้วใครเขียนน่ะ
พี่ฝน
ฮะ
ปล่อยปล่อยปุ๊กปิ๊กลงเดี๋ยวนี้
ปุ๊กปิ๊กนายมั่นใจใช่ไหมว่านายจะลงไปคนเดียวอะ
ฉัน ฉันขนลุกไปทั้งตัวละ
นายมั่นใจใช่ไหมเออ เดี๋ยวนะต้นไม้ต้นนั้น มันเคยมีตรงนี้ด้วยเหรอ
ไม่มีหรอกพี่ฝน สเลนเดอร์แมนที่อยู่กับต้นไม้ใหญ่น่ะ มันมันคือเรื่องที่เขาเล่ากันในอินเทอร์เน็ตเลยนะ
มันก็คือเรื่องเล่าใช่ไหมอะ เดี๋ยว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 ขอขอเข้า เข้าไปดูก่อนนะ
พี่เอกว่าไม่ไม่ค่อยดีแล้วนะระวังตัวกันนะทุกคน
เสียงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเออหือเออหือพี่เอกมันมันมันสูงมากเลยอะ
มันสูงมากไงอันเนี้ยต้นไม้แต่เรา
แล้วแล้วแล้วยังไง
เรายังไม่เห็นสเลนเดอร์แมนแล้วก็เจ็ดแผ่นแผ่นสุดท้ายรับ
แผ่นไหน
รับรองว่าเจอแน่นอน
แผ่นไหนแผ่นสุดท้าย
แผ่นสุดท้ายก็แผ่นที่ข้างหน้าเรานี่ไง
แผ่นแผ่นเนี้ยเหรอ
ใช่
เขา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 เขียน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 ว่าอะไรอ่ะ
เขียนว่าข้าง
ข้างข้างอะไร
ข้างหลังของคุณ
ข้างข้างข้างหลังคุณงั้นเหรอไม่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 จริงนะพี่เอกมันเป็นไม่ไม่ไม่เป็นแค่เรื่อง
เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว
เรื่องโกหก้
เอ ย
ไม่จริงหน้าจอของพี่ฝนสั่นใหญ่แล้วพี่เอกทำไงดี
โอ้ ย
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad.